สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวเชียงคานกับสาวสกลค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับสวนทุเรียนของเราสองคน และจะพาทุกคนมาปลูกทุเรียนยังไงให้รอด ซึ่งเราสองคนมีประสบการณ์ทั้งปลูกแบบผิดๆมาก่อนนะคะ จากนั้นเราจึงค่อยเรียนรู้จนสามารถปลูกได้ และทุกวันนี้ก็ต้นโตมากๆเลยค่ะ แต่เดิมพื้นที่ปลูกของเรานะคะเป็นที่นามาก่อน แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ จากนั้นก็เลยมีความคิดอยากจะทำสวนผลไม้ผสมผสาน จึงนึกถึงทุเรียนนะคะทุกคน ด้วยความรีบร้อนครั้งแรกเลย โดยไม่ศึกษาหาความรู้และประสบการณ์ในการดูแลทุเรียนมาก่อน ลงไปเลยค่ะ 50 ต้นแรก แถมเอากาบมะพร้าวมากลบบนด้านบนของต้นทุเรียนด้วยนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกสดโดยไม่ผ่านการหมักนะคะ ใส่บริเวณโคนต้น 50 ต้นในวันนั้นนะคะทุกคน ตายเรียบค่ะ เหลือเพียง 12 ต้นนะคะ ซึ่งหลังคาก็ทำไว้อย่างดีค่ะทุกคน มุงไว้กันแดดกันฝนนะคะ ปุ๋ยก็ที่เห็นในภาพเลยค่ะ ปุ๋ยคอกสดนะคะ เทลงไปใต้โคนต้นนะคะ แต่ก็ยังมีสภาพแบบนี้ค่ะ เหลืองใบแคะนะคะ จาก 50 ต้นเหลือ 12 ต้นค่ะ ตอนนั้นถอดใจเลยนะคะ ก็เลยเอาผลไม้อื่นมาลงด้วย เช่นเงาะหรือมังคุดละมุดอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาลง ก็รู้สึกถอดใจเลยคิดว่าเราต้องศึกษาอย่างจริงจังว่าเราจะปลูกยังไงให้มันรอด และทุกวันนี้ก็เริ่มลงไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ 40 ต้นกว่านะคะ ก็มีพี่เลี้ยงเช่นกล้วยนะคะ ช่วยในการเลี้ยงด้วย เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวและไปชมมีวิธียังไง เดี๋ยวมาบอกกันเลยนะคะ
มีเคล็ดลับในการปลูกทุเรียนยังไงให้รอดกันนะครับ ไปติดตามกันเลยครับ
ไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับสำหรับในนี่ก็คือการเตรียมหลุมปลูกของเรานะครับ นี่หลุมปลูกทุเรียนสำหรับเทคนิคของผมก็คือ เราจะขุด ให้มีลักษณะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ความกว้างความยาวเนี่ยประมาณ 40 เซนนะครับ ส่วนความลึก ก็จะประมาณ 30 เซนนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ขึ้นอยู่กับนี่นะครับ ขนาดของ ดินปลูกที่มากับถุงนะครับ นี่ก็จะประมาณ 30 เซนนะครับ หลุมที่เราขุดลึกก็จะประมาณนี้นะครับ จะให้อยู่ระดับกับ พื้นดินปกติของเรานะครับ นี่ เทคนิคสำคัญ ของผมที่ปลูกทุเรียนให้รอดนะครับ นั่นก็คือ นี่ เป็นน้ำหมักขี้ค้างคาวนะครับ น้ำเปล่า นะครับโดย อัตราส่วนที่เราจะใช้นะครับ น้ำเปล่า 10 ลิตรนะครับ แล้วก็น้ำหมักขี้ค้างคาว 2 ช้อนแกงนะครับ 1 2นี่ คนให้ทั่ว นี่ เราก็จะลดรองก้นหลุมนะครับ นี่ พอให้ชุ่มเล็กน้อยก็พอนะครับไม่ต้องเยอะ เพื่อ ให้เป็นแหล่งอาหาร บริเวณก้นหลุมสำหรับทุเรียนนะครับ ต่อไป ก็จะเป็นการ เอาทุเรียนลงหลุมนะครับนี่ ใช้กรรไกร แหกถุงเลยนะครับตัดเลย นี่นะครับ นี่นะครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับสำหรับ การปลูกทุเรียนนะครับ รากของเขาที่อยู่ข้างล่าง ตรงบริเวณก้นถุงนะครับนี่ สังเกตว่ามันจะเป็นรากที่ รากขดนะครับนี่นะครับนี่ รากฝอยนะครับขดๆอยู่ไม่ต้องเสียดายนะครับ นี่อันนี้คือราก เขาน่าจะนานละตายละนะครับนี่สีดำ นี่แล้วก็จะมีสีขาวๆงอกออกมาใหม่นะครับ นี่อันนี้ไม่ต้องเสียดายนะครับตัดออกเลย ครับ ตัดออกเลย ให้เขาแตกใหม่นะครับให้เขาแตกรากใหม่ นี่
ซึ่งตอนนี้อยากนำเสนอมากเพราะว่า นางกำลังออกใบเล็กใบน้อยเต็มไปหมดเลยค่ะ
เดิมเนี่ยคือ เป็นต้นที่ปลูกครั้งแรกเลยนะครับ อันนี้ก็
แต่ช็อต
3 ปีนะครับแต่ว่าเขาจะไปช็อตในช่วงปีแรกที่เราปลูกนะครับก็คือเราไม่มีน้ำให้เขานะครับหลังจากที่เราทำน้ำให้เขาแล้วเราก็มา ฟื้นคืนชีพให้เขาด้วยน้ำหมักชีวภาพ นะครับนี่สังเกตว่าปัจจุบันนะครับ นี่ สวยเลยข้างบนก็แตกยอดแตกใบอ่อนนะครับ
แต่ยอดดี
กิ่งด้านข้างก็นี่สวยนะครับแตกยอดเหมือนกันนะครับ อันนี้
ค่ะ
เขากลับสภาพได้นะครับเขา ฟื้นคืนชีพได้นะครับหลังจากที่ ตอนแรกที่เราคิดว่าคงจะไม่รอดละนะครับ คือยอดข้างล่างนะครับสังเกตว่ายอดข้างล่างเนี่ยของเขาจะ ยอดตายนะครับยอดตายแล้ว เราสามารถช่วยเขา กลับคืนมาได้นะครับก็สังเกตว่าจะเป็น เป็น2ยอดนะครับนี่เป็นยอดคู่ ครับ
คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าทำให้ข้างล่างมันรกนะคะทุกคน เพราะว่ารากฝอยที่อยู่ด้านบนเขาจะหากินนะคะ ดังนั้นข้างบนเนี่ยก็คืออย่าพยายาม ดึงหญ้าออกให้ตัดให้ใช้วิธีการตัดแทนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันเลย
สำหรับต้นนี้ก็ เช่นเคยนะครับนี่ กำลังสวยเลยนะครับ สูงประมาณ3 เมตรต้นนี้ นี่นะครับกิ่งก้านสาขา เยอะนะครับ ใบเขียวงามเลยนะครับ สำหรับต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่กำลังสวย แตกใบแตกยอดสวยเลย นี่นะครับข้างบนก็กำลัง แทงยอดนะครับยอดโตโตมากเลยนะครับตั้งตรงสวยมากเลย สำหรับต้นนี้ก็ กำลังจะโต เนื่องจากว่า เขาช็อตไปนะครับยอดตายนะครับเพิ่งฟื้นกลับมานะครับนี่ สำหรับต้นนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ที่สุดเลยนะครับ กิ่งเขาขยายออกด้านข้างนะครับ ใบเขียวงามนะครับนี่เป็นมันนะครับ ยาว สังเกตว่าใบเขายาวเกือบเป็นคืบนะครับเกือบได้1คืบเลยนะครับนี่ นะครับ ข้างบนนะครับก็จะเป็นยอดคู่เหมือนกันนะครับ สำหรับต้นนี้ ก็เข้าปีที่3เหมือนกันนะครับก็ ค่อนข้างจะ เติบโตดีที่สุดกว่าทุกต้นนะครับ ใช้สูงประมาณ5 เมตรได้ครับต้นนี้ คาดว่า ปีหน้านะครับก็ ถ้ามีความสมบูรณ์นะครับเราบำรุง ดีนะครับก็ ปีหน้าคาดว่าจะออกดอกให้เราชมกันนะครับสังเกตเลยว่า ต้นนี้นะครับจะมีลักษณะเป็น ทรงสามเหลี่ยมนะครับ นี่ สูงมากเลยนะครับ
นอกจากการปลูกทุเรียน ก็มีผลไม้อื่นๆด้วยนะคะที่หมุนเวียนสามารถเก็บกินได้ตลอดทั้งปีค่ะ
นี่ไงลูกอีก 2ลูกเนี่ยตรงกลางเนี่ย นี่
เด็กๆนะคะจึงชอบมากๆเลยค่ะเมื่ออยู่สวน ดังนั้นคลิปหน้านะคะ เราก็จะพาทุกคนมาทำกิจกรรมอะไรบ้างนั้นฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนและก็เด็กๆต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ไหนได้เยอะขนาดไหน ลองมา สุดยอดเก่งมาก
ย
สุดยอดไหมเชอ ไหนทำเยี่ยมสิ เยี่ยมนั่นละ